สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนเพจอีซูซุอึ้งไตสาขาแจ้งวัฒนะนะคะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลล์พี่จุ๋มนะคะ เซลล์พี่จุ๋มนะคะ พามาชมเจ้าตัวรถหล่อๆของเรานะคะ Cab LDA ของเราเลยนะคะ ใน Cab 4 LDA รุ่นนี้ที่พาชมนะคะ จะเป็นสีบรอนซ์เงินเลยนะคะ ในรุ่นนี้นะคะ เราแต่งล้อแม็กหล่อๆขอบ 18 ให้กับคุณลูกค้าเลยนะคะ ลายนี้สีนี้คุณลูกค้าเลือกเองนะคะ หล่อๆแบบนี้เลย มีทั้งแม็ก 18 หล่อๆนะคะ ดุมล้อนะคะ แล้วก็ตัวน็อตล้อนะคะ ที่เราแต่งให้ลูกค้านะคะคาลิปเปอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณลูกค้าเนี่ยเลือกสีเลือกแบบเองได้เลยค่ะ แล้วส่วนภายในตัวรถของเรานะคะ ในลำนี้นะคะ เราใส่เป็นตัวเบาะหนังให้ด้วยนะคะ ลูกค้า request มาอยากใส่เบาะหนังอ่ะเซลล์จุ๋มดูแลให้นะคะ มีทั้งแม็กมีทั้งเบาะหนังนะคะ ของแถมตึมๆขอบอกเลยนะคะ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ก็สามารถทักทายมาที่เพจอีซูซุอึ้งไตสาขาแจ้งวัฒนะเราได้นะคะ มีพี่น้องเซลล์ฝ่ายขายดูแลกันอยู่นะคะ เซลล์จุ๋มขอฝากเบอร์เพจสาขาไว้นะคะ 097 นะคะ 064 4422 นะคะ ชอบรุ่นไหนสีอะไรหรือชอบเป็นลายล้อแม็กหล่อๆแบบไหนเท่ๆแบบไหนก็สามารถทักทายเข้ามาให้เราดูแลได้นะคะ วันนี้เซลล์จุ๋มก็ฝากคลิปนี้ไว้อีกคลิปหนึ่งนะคะ แล้วไว้เรามีคันไหนแล้วเรามาพบกันอีกทีหนึ่งนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ